สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Peppapach นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของพัด พอพัดจะพาทุกคนไปเที่ยวกับรถของพัดนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยว่าการไปเที่ยวของพัดคือการเช่ารถขับนะคะทุกคน กันเลย
วันนี้พัดเริ่มจากเมืองนาโกย่านะคะ สถานที่แรกที่พัดจะพาไปก็คือหมู่บ้านชิราคาวาโกะ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นเมืองมรดกโลกของญี่ปุ่นเลยนะคะ แต่พัดขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้ฟ้าฝนอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหน้างานจะเป็นยังไง สรุปก็คือฝนตกนะคะ แต่ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะหยุดเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าฝนหยุดตก ตอนนี้นะคะพัดก็ถึงที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะแล้วค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปชมความสวยงามของหมู่บ้าน และไปดูความอบอุ่นของที่นี่กันค่ะอืม โอ้ เป็นไปตามรีวิวเลยค่ะ ถ้ามาช่วงหิมะคิดว่าคงจะสวยมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้มันก็จะเป็นให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นอีกแบบหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีมากๆนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอแดดแล้ว เพราะว่าตอนแรกอะขามาเนี่ยเจอฝนตกใช่ปะ ก็โชคดีฟ้าหลังฝน
แดดเปรี้ยงเลยล่อไหม้เลยเป็นไงล่ะ
สวยงามเสมอ จริง แดดเปรี้ยงยังไงเขาก็ยังไม่ร้อนเท่าเมืองไทยค่ะ
เอออันนี้จริง
บอกเลย นี่ค่ะหมู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะโอ้ยอากาศดีจัง พัดคิดว่าที่เนี่ยตอนแรกที่มีรีวิวที่มันมีหิมะปกคลุมใช่ไหม ไม่มีหิมะเขาก็ยังคงความสวยงามอยู่ ตรงปกนะ แสงดีอยู่นะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราจะพาขึ้นไปชมหมู่บ้านกันค่ะ เพราะว่าจุดเนี้ยก็คือเห็นวิวข้างล่างคือชัดเลย แล้วก็จะได้เห็นแหล่งชุมชนของในหมู่บ้านนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะที่ดูมาก็คือไม่รู้ว่าในบ้านมีคนอยู่ แต่ก็คือประหลาดใจมากว่าในบ้านเนี่ยก็คือหมู่บ้านจริงๆที่เขาใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่กันเลยอ่ะ เป็นคนท้องถิ่นที่นี่เลย แล้วก็แบบว่าเจอคนที่นี่ก็แบบน่ารักมากเลยเด็กแบบ
สะพายกระเป๋า
สะพายกระเป๋า แต่ทางเดินก็แอบค่อนข้างโหดอยู่นะคะ ดูสิ เออ แต่เคยดูการ์ตูนเรื่องนึงเรื่องมารุโกะ ตอนที่เขาไปทัศนศึกษาเขาบอกว่าถ้าถอยหลังเดินอย่างเงี้ย มันจะเหนื่อยน้อยกว่า เหนื่อยอยู่ดี
สุดท้ายไม่รอด
สุดท้ายไม่รอด แต่อันเนี้ยคือถ้าเราขึ้นไปอ่ะเรามองข้างล่างมาแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านแบบว่าชัดๆเลย แต่เนี้ยเรามาเดือนพฤษภาใช่ปะมันควรจะเป็นหน้าร้อนถูกไหม นี่เราก็ยังเห็นหิมะบนภูเขาอีกอะ ตรงนั้นอะ เป็นเศษหิมะ ก็ถือว่าแบบใจฟู อากาศก็ดี เดินแค่นี้ก็ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ถ้าตอนนี้ได้ยินเสียงหอบก็คือเหนื่อย แต่เราก็ไม่เราก็ไม่หวั่นนะคะ อุ้ย อุ้ยเห็นหมู่บ้านเยอะมาก มาลองใช้วิธีนี้กัน ถอยหลังขึ้นภูเขา ใครว่า work บ้าง คือพัดจะบอกว่า ไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุมานะคะ เพราะว่าทางเขาชันมาก เหนื่อยมาก <coughs> ตอนนี้คือหิวน้ำมาก เดี๋ยวพักกินน้ำก่อนนะคะรอเล่น เดินต่อ ข้างบนเขาจะมีเฮสุนาไหมอะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนจะมีอะไรบ้างเนาะ สิ่งที่ห้ามลืมคือห้ามอย่าลืมพกน้ำมานะคะ เพราะตอนนี้พัดหิวน้ำมาก ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยบอกตรงๆ เหนื่อย
นี่คือหน้าของคนที่
อ้าว <laughs> เหนื่อยจริง
你手指头，你应该是用到另外一个地方，它真正拍的是下面。 หน้าแตกต่างกับตอนแรกที่เดินขึ้นมา
หาทำไปเรื่อย อยากได้รูปวิวสวยๆก็ต้องลงทุนหน่อยนะคะ ถึงแล้วนะคะ โอ้โห วิวสวยมาก ก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะคะ ที่ได้เดินขึ้นมา
จริงหรือเปล่า
คุ้มค่าจริง เหงื่อออกหน่อย
เปียกโซก
แต่ก็อากาศยังดีกว่าประเทศไทยอะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปมาฝากนะคะ นี่ค่ะ ไม่เสียแรงเลยที่เราเดินขึ้นมาแล้วเหนื่อยกันขึ้นมานะคะ นี่ค่ะวิวก็จะประมาณนี้เลย ถึงเวลาที่เราจะลงเขาแล้วนะคะ อาจจะกลับที่พักกันเลยนะคะ วันนี้ก็มาได้ที่เดียวเพราะว่าเราเดินทางมาไกลเนาะแล้วก็ระหว่างทางฝนตกด้วย ก็เลยทำให้ ผิด plan ไปนิดนึง เดี๋ยววันนี้นะคะ พัดก็ขอจบกันที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะในวันนี้นะคะ จริงๆเราจะไปตั้งใจจะไปหลายที่แต่ว่าผิด plan ด้วยสภาพอากาศนะคะ ฝนตกแรงมาก แล้วก็แบบเรื่องรถเรื่องอะไรที่เราเช่ามาด้วยนะคะ และคลิปหน้าคลิปถัดไปพัดจะพาไปที่ไหนในญี่ปุ่นอีก ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พัดด้วยนะคะ